วิธีทำให้ไขมันพอกตับกลับคืนเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นแค่ไขมันพอกตับ อันนี้แก้ไขและฟื้นฟูกลับมาได้นะคะ แต่ถ้าตรงนี้ไม่แก้ปล่อยไว้จนมีพังผืดหรือตับแข็ง อันนี้ต้องพึ่งคุณหมอแล้วนะ ไขมันที่มาพอกตับอะค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์มาจากการกินข้าวแป้งน้ำตาล น้ำผึ้ง น้ำผลไม้ น้ำชงหวานๆ ในปริมาณที่มากเกินไปสะสมมาเป็นเวลานาน ทุกคนฟังตรงนี้ดีๆนะคะ เพราะกุญแจสำคัญมันคือการลดไขมันไม่ใช่แค่การลดน้ำหนัก เพราะถ้าเราจะลดน้ำหนักอะค่ะ แค่เรากินให้น้อยลงอดมื้อกินมื้อ แค่นี้น้ำหนักก็ลดแล้วถูกไหมคะ แต่ว่าไอ้ที่มันลดลงไปอะมันใช่ไขมันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ มันอาจจะเป็นน้ำหรือเป็นกล้ามเนื้อก็ได้ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นวิธี reverse ตับให้กลับมาเหมือนเดิมก็คือการออกกำลังกายและคุมอาหาร แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่มีเวลาเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเข่า วิธีที่ง่ายที่สุดในการลดไขมันก็คือบล็อกของใหม่และเผาของเก่า ให้ทำควบคู่กันไปแบบนี้ค่ะ บล็อกของใหม่ คือเราต้องไม่ให้ไขมันสะสมเข้ามาเพิ่ม เพราะฉะนั้น หนึ่ง ให้กินเป็นมื้อๆ อยากกินอะไรกินให้จบในมื้อ สอง พวกแอลกอฮอล์น้ำผลไม้ น้ำผึ้ง น้ำชงหวานๆ พวกนี้ต้องพักก่อนเลยค่ะ เพราะพอกินเข้าไปปุ๊บ มันจะวิ่งเข้าไปสะสมที่ตับทันที ส่วนเผาไขมันเก่า คือการเอาไขมันเดิมที่มันพอกตับเราอยู่แล้ว ต้องเอามันออกไปค่ะ และร่างกายจะดึงไขมันเก่าออกมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีช่วงอดอาหารตั้งแต่ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งก็คือการทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ให้มีช่วงเว้น มีช่วงกิน มันถึงจะเผาไขมันเก่าได้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจว่ามันจะเผายังไง ให้ลองกลับไปดูคลิปนี้นะ รู้ทันร่างกาย ไขมันพอกตับ อะไรที่ต้องหลีกเลี่ยง อะไรที่ต้องกินอย่างระมัดระวัง เซฟคลิปไว้ได้เลยค่ะ